กรมปศุสัตว์ ร่วมกับจังหวัดลำปาง ออกหน่วยให้บริการโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน อำเภอเสริมงาม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นายสัตวแพทย์ศร ธีปฏิมากร ปศุสัตว์จังหวัดลำปาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานกรมปศุสัตว์ คณาจารย์ นิสิต นักศึกษา ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เข้าร่วมโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน ในพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ที่ว่าการอำเภอเสริมงาม อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง การจัดงานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกรมปศุสัตว์ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษา เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระราชดำริให้มีโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน เพื่อให้หน่วยงานวิชาชีพสัตวแพทย์ และวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง เข้าไปดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล กิจกรรมภายในงานมีการออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาพยาบาลสัตว์ ฟื้นฟูสุขภาพสัตว์ บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดสัตว์ กิจกรรมสัตว์ใหญ่และสัตว์ปีก คลินิกม้า และการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว เพื่อควบคุมประชากรและป้องกันโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ให้แก่เกษตรกรและประชาชน ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายในอำเภอเสริมงามและอำเภอเมืองลำปาง